ดีค่ะ พี่น้อง
I want to be
ชาวไทย ชาวอเมริกาและทั่วโลกทุกคนนะคะ วันนี้พามาชม
Daddy.
กลางคืน
Daddy.
ประมาณ5โมง
Daddy.
5โมงเกือบ6โมง ค่ะ
I only want
อากาศหนาวแล้วค่ะ ใส่เสื้อกันหนาว กันแล้วนะคะ
the food trailer.
ตอนนี้ใกล้จะ6โมงแล้วค่ะ อีกประมาณ10 นาทีค่ะบรรยากาศนะคะ
นี่ทาโก้
I just want that one.
ตามถนนหนทางของอเมริกานะคะ
This taco too spicy.
รัฐเท็กซัสนะคะ
I don't want it.
นี่ค่ะ
Mexican people, they eat too spicy.
I do not like
อันนี้ ก็ติดไฟแดงนะคะ
They're like honey cheesy.
You do not like?
พามาดู บรรยากาศกลางคืนบ้าง
And I like it honey, honey, honey.
ว่าเป็นยังไง นี่ค่ะ น้ำมันวันนี้ก็ดีเซล
ลงไป5 เซน
2เหรียญ99นะคะ
299ต่อแกลลอน
QT นะคะ ต่อแกลลอนนะคะ ค่ะ
แกลลอนหนึ่งไม่เหรอวะ3 ลิตรกว่าเหรอ
นี่ค่ะ
เอาไปไหมไม่ต่างวะ
นี่ค่ะ มืดแล้วค่ะ6โมงเย็นนะคะ นี่เวลา6โมงเย็น
เราออกนอกเมือง6 โมงเย็น
เย็นวันอาทิตย์นะคะ5โมงเย็น52นาที
เราจะนอนพักผ่อนอยู่บ้านชิวๆวันนี้ตอนเย็นเราไปแล้วออกแล้ว ออกล่าหากินแล้ววันนี้ ค่ำมาออกล่าหากิน หาของกิน
วันอาทิตย์รถก็จะไม่ติดเท่าไหร่ เพราะว่าคนไม่ไปทำงานกันสักเท่าไหร่ ก็มีบ้างคนทำงาน แต่ว่าส่วนมากก็ไม่ค่อยทำเท่าไหร่นะคะ ออกไปกินข้าวไปช้อปปิ้งอะไรนี่ค่ะ
ชิวๆ
อันนี้อยู่นอกเมืองค่ะ ก็จะไม่พลุกพล่านเหมือนในเมืองเท่าไหร่ค่ะ
เลข21
อันนี้เขากำลังสร้างอะไรนี่ สร้างที่เก็บของนะคะ ที่เก็บของ
จะไปแต่ก็ต้องมีร้านหาที่กิน
ทางนี้ก็โล่งๆ ต่อไปก็คงจะเจริญหมดแล้วค่ะ มาสร้างนั่นสร้างนี่เต็มแหละ อีก10ปีข้างหน้า
เดี๋ยวก็ตึกขึ้นเต็ม business
อันนี้อะไรคะพ่อ เขาปลูกอะไรกันคะ ถ้าเป็นหน้านี้เขาจะปลูกอะไรกัน
โอ้เลยวะ เปลี่ยนไปเรื่อย2-3 เดือน4 เดือนเต็มที
เปลี่ยนไปเรื่อย หน้าร้อนก็ปลูกข้าวโพดเนาะ
ปีนี้ผลการผลิตไม่ได้ผลเพราะว่าร้อนมาก
ร้อนมาก โล่งหมดเลยค่ะ
เดสมอลเล่ตายหมดแล้ว
อากาศก็ดูคนขับรถนะคะพ่อบ้านนะคะ ใส่เสื้อตัวใหญ่มาก เพราะว่าหนาวแล้วค่ะ ลูกชายคนเล็กค่ะ น้องภูพิงนะคะ ไม่ค่อยสบายค่ะ เซฮายหน่อยลูก ค่ะ
เดี๋ยวหาบอดี้นะ
คนโตอยู่ข้างหลังค่ะ มองไม่เห็น อายเลยค่ะ ไม่ไปโรงเรียนมา2 วันแล้วเนาะ2 วันแล้ว
2 วันหรือ3 วัน2 วัน
2 วันแล้วก็หยุดเสาร์อาทิตย์ติดกัน4 วันแล้วค่ะ
4 วันถือว่าป่วยมา4 วันแล้ว
แล้วพรุ่งนี้เขาให้หยุดอีกวันหนึ่งวันอังคารก็ไป โรงเรียนค่ะ บรรยากาศ ก็เห็นดูกันไว้ก่อน เดี๋ยวมืดแล้วจะมองอะไรไม่เห็น เริ่มจะมองอะไรไม่เห็นแล้ว ไอ้มืดแล้ว
ช่วยติดตามพวกเราที่อยู่ตรงทางบ้านนะช่วยติดตามพวกเราด้วยนะครับ
อย่าลืมกด Subscribe บ่าวบึงกาฬสาวอุบลนะคะ USA นะคะ อย่าลืมติดตามครอบครัวพวกเราด้วยนะคะ
ถ้าพวกเราจะ พาไปที่ไหนบ้าง ใครจะให้พาไปไหนก็ คอมเมนต์เข้ามานะครับ อยากรู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับที่เราอยู่เนี่ย
ก็เมนเข้ามา
เราไม่พูดภาษาอีสานเลยวะ
คอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะคะ
บ่าวอุบลมันไม่พูดภาษาอีสานเลยลาวอุบล โอ้ บ่าวบึงกาฬภาษาอีสานก็ไปพูดโอ้ สาวอุบลโอ้
ไม่พูดนะคะ นี่ค่ะ
เดี๋ยวโอกาสหน้าสิมาเว้าภาษาอีสานให้ฟังเด้อ วันนี้เว้าแค่นี้ก่อน
นี่ค่ะบรรยากาศให้ดูนะคะ
เดี๋ยวจะให้คนอุบลเว้าภาษาลาวอุบลภาษาอีสานอุบลให้ฟัง ว่าเป็นสิเว้าได้บ่ เฮ้ยเป็นอัน สาวอุบลบ่กระเทิน
โอเคค่ะ ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะที่ติดตามค่ะ